สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับเข้าสู่ช่อง Overtime นะครับวันนี้อยู่กับผมแบงค์เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้แบงค์มีกิจกรรมเหมือนเดิมครับแจกลูกบาสอุ้ย เมื่อวานนี้เพิ่งไปโพสต์มาแล้วแบบว่าคนสนใจเยอะมากนะกับลูกบาสตัวนี้ นะครับ บี จี สี่พันห้าร้อย ตัวนี้เลยมูลค่า หนึ่งพันสองร้อย บาทไทย กิจกรรมนี้คือกิจกรรมเพียงแค่คนกดไลค์คลิปนี้คอมเมนต์ว่าตำแหน่งในฝันของเรานะครับที่อยากจะเล่นคืออะไรแค่นั้นเดี๋ยวแบงค์จะสุ่มแจกเลยนะครับพิมพ์ไปเลยฮะ เอส จี หรือแบบเป็น power forward ที่ดีที่สุดคือชอบใครนะครับก็ไปคอมเมนต์กันได้ในคลิปนี้นะคลิปนี้นะนะครับโอเคครับส่วนคอนเทนต์หลักในวันนี้ของเราก็จะมาพูดถึงเรื่องแผนกับรูนตรงนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะแต่ว่าถ้ามีคำถามอะคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับถามได้เลยนะเพราะว่ามันจะจริงๆมันควรแยกสอง อี พี เพราะว่ารูนน่ะก็มีหนึ่ง อี พี ที่ควรจะทำส่วนแผนน่ะ ก็เป็นหนึ่ง อี พี เหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะรวบยอดให้ก่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคอนเทนต์หลักของเรากันเลยครับ Let's go ใครที่กำลังตามหาร้านเติมเกมโปรดีราคาถูกต้อง Overtime พ่อค้าน่ารักเติมไวระหว่างเกมก็เติมทันพร้อมลุยทุก quarter สายบาสตัวจริงเติมคุ้มชูดแม่น ดังแรง Overtime เติมเงินง่ายดวงเฮงทุกกาชาอย่าลืมนะครับ แอดไลน์แอด Overtimeco เปิดบริการแล้วเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนมาเติมกันเยอะๆนะจ๊ะ มารุช็อปครับรับบริการเติม Robux ราคาถูกจำหน่ายสินค้าในเมแวนการ์ดไม่ว่าจะเป็นไอดีไก่เพชรครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เพชรเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นเองไอดีเทพพร้อมเล่นอีกมากมายครับไปเลือกช้อปปิ้งได้ครับที่มารุช็อปครับและที่ร้านยังมี gift card ด้วยนะครับหากใครสนใจครับ add ได้ที่แอดมารุช็อปโนหนึ่งครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยครับฝากไว้ด้วยครับรัก Roblox รักมารุช็อปครับก็อย่าลืมไปเติมเงินกันเยอะๆนะครับอ่ะสวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับสแลมดัง เพื่อนๆชาวยัดหัวของผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องรูนก่อนนะครับว่ารูนเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงแล้วก็จำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเราไป รับชมพร้อมกันเลยฮะ Let's go รูนจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามสายหลักๆคือสายทำแต้มสายป้องกันสายพลังงานนะครับรูนเล็กนะนะครับก็แยกง่ายๆพวกตัวที่ไม่ค่อยได้ถือบอลไม่ค่อยได้มีส่วนร่วมเกมบุกกับเพื่อนหรือไม่มีโอกาสได้ assist ได้ ทำแต้มจะเป็นรูนพลังงานส่วนใหญ่นะครับรูนพลังงานเนี่ยแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามประเภทรูนยืนเฉยๆรูนต้นเกมรูนป้องกัน late game นะครับรูนยืนเฉยๆคือรูนพลังงานสะสมรูนนี้อ่ะผมจะเปิดให้จินแล้วกันนะครับคือกล้องผมอาจจะบางนิดนึงนะเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับสำหรับพลังงานสะสมเนี่ย ก้อนละหก สิบก้อนห สิบเปอร์เซ็นต์ บวกกับรูนพลังงานกันรบกวนอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมีสิบก้อน รวมเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ รูนนี้จะไม่ค่อยได้มีประโยชน์กับคนที่ได้ทำแต้มบ่อยๆ หรือ assist บ่อยๆ แต่ว่าตัวละครตัวนี้ที่มันไม่เหมือนตัวอื่นคืออีจินเนี่ยมันเป็นตัวถือบอลหลักชูตแม่น แต่ส่งบอลเก่ง ถือบอลเก่งมากนะครับ ยิ่งเล่นกับสกรีน ยิ่งถือบอลเก่งอีจินสองเนี่ยก็เลยเหมาะมากๆกับการทำรูนพลังงานเต็มที่จริงๆเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้ สามารถใส่หกสิบได้ เอาเอาก้อนนี้ออก เอาก้อนนี้ออกได้ เอามาเป็นแบบคุมเกม เอามาเป็นวิ่งก็ได้ หรือเอามาเป็นพวกเกมป้องกันเช่นอ่าจัมป์หรือคุมเกม หรือจะเป็นแบบเริ่มต้นสะสม แต่ถ้าเป็นผมนะ ถ้าไม่เปลี่ยนเป็นวิ่งก็อาจจะใส่ เก้าสิบ แต่ใส่ เก้าสิบ มี ulti ทุก play ให้เล่น รูนต่อไป รูนเกมบุก เกมบุกมีอะไรบ้าง เกมบุกเนี่ยมันคือ สาม แต้มกันรบกวนนะครับ สาม แต้ม สอง แต้ม อ่า สาม แต้มเลยครับนี่ปัญญาอ่อนครับ รูนนี้อย่าทำนะครับ ผมทำไปแล้วนะครับรีทิ้งหมดแล้วนะครับ ก็ตัว สาม แต้มกันรบกวนเนี่ย ถ้าผมพูดตรงๆนะ รูนเนี้ยเป็นรูนแรกและรูนที่กากที่สุดในเกม รูนนี้จะมีผลต่อเมื่อเราเจอตัวป้องกันที่ใส่รูนรบกวนเท่านั้น มันจะลบเป็นศูนย์เลย แต่ถ้าในกรณีที่เขาใส่รูน jump block รูนนี้ไร้ประโยชน์ทันทีนะครับ รีทิ้งได้ รีทิ้งไปเลย รูนมันปัญญาอ่อน เชื่อผม ผมเล่นจินมาประมาณเกือบแบบ เจ็ดพัน เกมแล้ว ผมก็รีทิ้งมาทำ jump block เก่งกว่าเยอะ เหมือนคนละตัวนะครับ อีกรูนหนึ่งที่ทำได้คือรูนฟูจิมะ ชูดกลาง สอง แต้ม สาม แต้ม เน้น สาม แต้มนะครับ จะเป็น สาม แต้ม สามสิบ ชูดกลาง ยี่สิบ ถ้าทำรูนนี้ออกมาเสร็จนะ แต่ผมก็ไม่ทำ เพราะว่า มันก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ผมไม่ได้ค่อยได้เล่นฟูจิมะ ก็เลยไม่ได้ทำ แต่อันนี้ดี พลังงานเริ่มต้น สาม แต้ม เหมาะกับมิซึอินะครับ จินหนึ่ง เหมาะมาก ดี รูนนี้ รูนเกมบุกนะ ต่อไปเกมป้องกันนะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆครับ สาม แต้มบล็อก สอง รูนสีเขียว รูนบล็อกต่างๆ เช่น jump block บล็อกพลังงาน รูน steal อันนี้คือรูนเกมรับล้วนๆ จะมีรูนเกมบุกอยู่ ก็คือ รูนจะเป็นแนวแบบการรบกวน การรบกวนคุมเกม การรบกวน steal การรบกวน jump พวกนี้รูนเกมบุกนะครับ ล้วนๆ แต่มีน้อย แต่ส่วนใหญ่คนที่เล่นเกมบุกอ่ะ ก็ใส่ jump block หรือว่าบล็อกคุมเกม หรือบางคนจะเป็นบล็อกพลังงานสะสมนะ ส่วนตัวผมอะชอบ jump block มากที่สุด เพราะมันตกไกล อ่ะ หลักๆตามนี้ก่อน ส่วนอยากดูรูนไหนอะคอมเมนต์กันไปข้างล่าง เดี๋ยวผมอาจจะมาทำคลิปแยกให้ ต่อมาไปดูเรื่องแผนก่อน แผนเนี่ยแต่ก่อนนะ แบงค์อะคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ เพราะว่าทำไม่เป็น แต่พอทำเป็นเสร็จปุ๊บ เรารู้แล้ว แผนดีมาก ดีมากครับ เพราะว่าแผนมันมีหลากหลายมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตบสูงตบไกล ชูตแม่น ส่งบอลเร็ว rebound ดี เลี้ยงล้ม พลังงาน การล้ม และที่สำคัญคือ อีไส้ในของมันอะโคตรโหด เพื่อนๆดูดิ คุมเกมผมบวกเก้า แล้วเดี๋ยวดูนี่ รูเซนเตอร์ผมอะผมมีเกมหนึ่งผมดันจุนกระเด็นเลย รันโก เนี่ย พลังงานสูงสุดคือ สิบเอ็ด ที่ทำได้นะครับ สิบ บวกถึง สิบเอ็ด แต่สูงจริงๆอ่ะ แม็กซิมัมคือ สิบสอง แต่คือ สอง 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 หมด ไม่น่าเป็นไปได้ สิบเอ็ด นิดๆเนี่ย มีโอกาส เห็นปะ พลังงานแล้วก็ rebound เห็นไหม ชุดใกล้ เนี่ยคือแผนของเซนเตอร์ที่ผมทำ เดี๋ยวดูตรงนี้ ดูรวมสามแต้มผมก่อน สามแต้มผมบวกสิบ บวกสามแต้มเข้าเป้า หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บวกสามแต้มอีกสาม แสดงว่าสามแต้มผมบวกสิบสาม มีผลยังไง เนี่ย สิบสาม บล็อก คุมเกม steal คือโคตรโหดนะ แผนผมโหดมากนะอันเนี้ย สำหรับสามแต้มนะ เข้าเป้าบวกเพิ่มอีกนะครับ เนี่ย ยิงสูงสุดทับซ้อนเพิ่มอีกนะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เออ โหดสัตว์นะ แล้วดูจินผมนะ
一度入
อันเนี้ย ศักยภาพ แผน นี่ครับ เพื่อนเห็นยัง คือความต่าง สองร้อยยี่สิบสอง กับ สองร้อยสี่สิบสอง ห่างกันเยอะมากนะ ใครเคยเจอจินหนึ่งผมอะ ลูกแรกไม่ลง ลูกสองรบกวนสองคนลงเลย แบบยิงแบบยับครับ ยิงลงรัวๆ หนึ่งปุ๊บ ลูกต่อไปลงเลย สองลงหนึ่ง สองลงหนึ่ง รัวๆ ต้องตบ พอตบผมก็ส่ง มันก็ทำให้เราเล่นง่ายขึ้น เนี่ย ความต่างของแผนนะครับ คือมันเยอะมาก เพื่อนๆดูดิ เสื้อบวกแปด ฉายาบวกสิบ กองเชียร์บวกยังไม่ครบนะ นี่ทำเพิ่มได้อยู่นะ อีก ศูนย์จุดสาม นะ แผนบวกสิบสาม เนี่ย คือความเก่งของจิน แล้วคิดว่าถ้ามันมีอัปเดตเพิ่มแผนอีกช่องหนึ่งด้านล่าง อาจทำสองร้อยห้าสิบได้ เก็ตปะ แล้วพวกเนี้ยมันมีผลยังไง เวลามันยิงลงรัวๆเนี่ย ฝั่งตรงข้ามจะรู้สึกว่าเราจะยิงทุกลูก เขาก็จะโดดตบ พอตบแล้วก็ส่ง
一度入り出すと
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูรันโกนะ
止まらなくなるタイプじゃないかな。
ตัวละครผมอะ อย่างค่าพลังเนี่ย ผมจะใส่เป็นรูพลังนะ พลังสี่สิบห้า แผนเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ แผนบวกเก้า อ่ะ เนี่ย ผมยังไม่ได้ฟอก skin นะ เออ เพราะมันมีแค่สูงสุดห้า แล้วก็ฉายา ไม่ได้ใส่พลังมา เอ้ย ฉายาไม่มีพลังปะ มันผมจะมีครบแล้วฉายา การเติบโตก็ไม่มีนะครับ พลังก็จะเท่านี้แหละ ประมาณนี้ มากสุดก็อาจจะอยู่ที่ ร้อยแปดสิบแปด เออ ก็ดันดันดันสู้ได้บางตัวนะ พวกเซนเตอร์เล็กอะผมชอบใส่พลัง ถ้าเป็นเซนเตอร์ใหญ่ก็จะใส่ jump rebound นะครับ ส่วนค่า rebound ผมยังน้อยอยู่ นะครับ กองเชียร์ไม่มีเลยนะครับ ถ้าทำจริงๆก็น่าจะได้ประมาณแบบ บวกสาม บวกสี่ก็ น่าจะร้อยเก้าสิบเอ็ดประมาณนี้ เออ แต่ถ้ามาดูอาคางิกับจุนก็พลังเยอะพอสมควร
容赦するなよ。
ครับ เนี่ย เห็นปะ skin ก็ไม่มีนะครับ เออ ผมไม่ได้แบบ
容赦す、容赦するなよ。
มันเป็น rebound ไง เป็นบล็อกเอาเป็นบล็อก ผมไม่ได้ฟอก ไม่ได้เปลี่ยนแล้วก็ไม่ได้ฟอก ก็
容赦、容赦す。
ถ้าฟอกเปลี่ยนก็บวกอีกแปด ก็น่าจะอยู่ที่สองร้อยสิบประมาณเนี้ย ก็ดันดันกระจุยครับ แผนเลยสำคัญ รูนเลยสำคัญตอนนี้มากๆ ใครที่มีคำถามตรงไหนเนี่ย ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ คลิปนี้อาจจะมีความรู้ล้วนๆ และเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆนะ ส่วนนี้แบงค์ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมไปเล่นกิจกรรมกันนะครับ ตำแหน่งในฝัน ตำแหน่งที่ชอบ ส่วนตัวผมคือผมอยากเป็นจินนะครับ เอส จี ที่ดีที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ ส่วนนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ